เลยต่อมาข้อที่สี่ ข้อที่สี่ทำเหมือนกันทำเหมือนข้อที่สามก็คือให้เปิดตารางเก็บข้อมูลการเช่าหนังสือและเพิ่มข้อมูลต่อท้ายอ่ะเข้าไปได้เลย
อะไร
หนูก็ไปเปิดตารางอันนี้เสร็จแล้วนะก็โค้ดปิดไป
อะไร
ไปเปิดตารางเก็บข้อมูลนะคะการเช่าหนังสือก็คือไปเปิดตารางนี้ขึ้นมา
มัน
เสร็จแล้วก็พิมพ์ต่อไปเลยสามศูนย์ศูนย์หกอย่างเงี้ยแล้วก็ A
อ่ะพิมพ์ได้เลยสาม
เอ่อแล้วก็อะไรอ่ะแล้วก็ A หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง ยี่สิบ อ่าก็คีย์ข้อมูลเข้าไปธรรมดาปกติได้เลย
ใส่
อ่าเสร็จแล้วอันนี้คือข้อที่สี่นะคะก็คีย์เข้าไปอีกสามแถวแค่นี้ อ่าถึงตรงนี้อาจารย์หลอกนะคะอันนี้คือเราก็คีย์เอ่อคีย์ข้อมูลเข้าไปเพิ่มเพิ่มเพิ่มเข้าไปอีกสามแถวนะคะทางด้านล่างอย่างนี้ อ่ะถึงตรงนี้อาจารย์หลอก อันนี้คือข้อ